สวัสดีครับบรรยากาศลมแรงๆเห็นอาหารญี่ปุ่นครับผม อาหารยอดนิยมของญี่ปุ่นที่ วัยรุ่นเด็กๆชอบครับผมอาหารญี่ปุ่น ถ้าบ้านเขากับผัดหมี่ตลาดนัดครับผมเขาจะเอาใส่เส้นมาม่าแทนตอนนี้เป็นเส้นของแท้เลย เส้นนี้ครับผม ยากิโซบะครับผมเมนู ยากิโซบะเป็นเส้นที่เขาต้มเรียบร้อยแล้ว ลองครับผมถึกใจเนืดๆแล้วก็มีหมูสไลด์ครับผมสันคอหมูสไลด์ ต้องผัดใส่หมูครับเมนูนี้ แต่ธรรมดาเขาจะสิใส่อันกะหล่ำครับผมกะหล่ำแครอทนี่ครับตัวเขาสิใส่ของดีเลยต้นหอมญี่ปุ่นเลยครับผมแล้วก็พวกพริกเพิ่มสีสันครับผมสีเขียวเขาเป็นต้นหอมญี่ปุ่นแล้วสิบ่เอาครับนี่ เสียวแต่สีเหลืองกับสีแดงประดับแล้วก็อันธรรมดาเขาจะเฮ็ดขายตลาดนัด ห่อสิบบาทจะสิผสมน้ำมันหอยจังซี่ครับผมพวกน้ำตาล ซอสหอยซอสหยังแน่นะครับผมแต่ว่าอันนี้เขามีแบบ เทริยากิเลยครับผมได้กินไอของญี่ปุ่นเต็มๆเลยแหละอันนี้ก็ซอส ยากิโซบะของแท้เลยใส่แต่ซอสนี่ก็แซ่บแล้วปกติ ชมวิธีผัด ยากิโซบะ แบบ Luk Esan ครับผมแบบง่ายๆ กระเทียมลงไปคั่วหอมๆเลย ครับ ข้าวกับหมูครับผมสันคอหมู สไลด์ ใส่เส้นลงไปเลยครับผมใส่ไปเป็นถุงเลย สายเส้นครับผมชอบเส้น แล้วก็ใส่น้ำ ช่วยผัดลงไปครับผมให้เส้นเขาคลายตัวแบบ ลงไปเรื่อยๆแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ แล้วน้ำลงไปช่วยผัดเรื่อยๆครับผม หอมมากเลยขนาดกระเทียมกับหมูแค่นี้นะครับ แล้วก็เสร็จ ใส่ใจใหญ่ๆเลย เริ่มคลายตัวแล้วครับผม ใส่ผักลงไปเลยครับผม ครับ ซอสยากิโซบะ ใส่ตามความชอบเลย ผมจะใส่ประมาณ ครึ่งขวด ซอสซึมเข้าไป ในเส้นครับเท่านี้ นี่ครับผมแค่นี้ก็เสร็จเลยนะครับง่ายมากเลย มันจะน้ำตอนผัดเส้นให้สุกนุ่มนี่ครับผมเติมน้ำผัดไปเรื่อยๆ เส้นเขาสุกดังใจ ที่เด็ดของผมครับผม ซอสแบบนี้ เห็ดไก่เทริยากินี่หูหอมมันจะหวานมากด้วย เข้มข้นด้วยครับผม แซ่บอีกแบบ ลองแซ่บมากครับ ชิมรสตามใจชอบแล้วครับผม มักเค็มก็เพิ่มแค่เพิ่มซอส หอมมาก สิเบิ่งจักหน่อยครับผม เส้นนี้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม เป็นทรงแข็งๆ อืมน่าชิมครับ อืม ออกหวานๆหอมๆกลิ่นอายของญี่ปุ่นครับผมสุดยอดเลย ซอส งามมาก เอาใส่เทริยากิอีกครับผมชอบ เข้มข้นเติม ซอสเข้าไปอีก จัดหนัก เข้มข้นเข้มข้น ใส่พริกไทยดำหอมๆครับเรื่องนี้ เป็นความเผ็ดด้วย เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวผมไปเฮ็ด ไข่แบบเยิ้มๆตรงกลางครับ นี่ครับ ไข่ไก่สุกได้ที่แล้วเส้นก็สิใหม่ๆข้างล่างนิดหน่อย จะออกมาหอมเส้นแซ่บมากเลยแหละครับผม ครับก่อนจะไปกินร้อนๆผมมีสาหร่ายโรยครับผม สาหร่ายเป็นแบบนี้ เด็ดมากอยู่แล้วนะครับนี่ นี่ครับ เอา ว่ายังไงล่ะมันจะสวยครับ นี่ไปมุมนี้เลย อืมโรยสาหร่ายมาแบบสะใจเลยปิวนี้หมดหลายล่ะ ลองก่อนเลยครับผม ครับนี่ตลาดนัดบ้านเฮาแล้วผมตอนนี้ ซอสแบบ สะใจเข้มข้น อืม เข้มข้นมาก สะใจเลยไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยรุ่นนี้ อืมเขาสาหร่าย หอมหอม เส้นนี้ เหนียวนุ่มมากเลย เฮ้ยหมดซ้อนมาครับ ลองหมู ไข่กับสาหร่าย แซ่บมาก เราลองบานๆลองเบิ่งขึ้น เอาหน้าออกมาครับ อืม หยิบน้ำลงไปหน่อย ใส่พริกป่นลงไป น้ำปลาต้องครับผมเข้มข้น หมักสัมผัสเสียนนะครับผมสุดยอดเลย หมู แซ่บมาก ต้นหอมกับเข้ากันหวานญี่ปุ่น มันบานเขาบีบ บีบน้ำโรยพริกป่นแค่นี้แซ่บเลย หมูมะ ว่าหมู อะไร ไข่เละๆ พอเดี๋ยวจะเยอะมากนะครับผม เหนียวนุ่ม ใครชอบกินไอของกินหอมของโชยุซอสญี่ปุ่น แซ่บมากเลยเมนูนี้ ความหวานของนี่ซอสเองเลย จำผัดเส้นกับหมูครับผม มักผักหยังก็ใส่ลงไป แซ่บมากเลย หมองลังเส้นไม่ใหม่ยังจับ คนหวานอยู่เลย หอม แซ่บมากเมนูนี้ เหลือสาลาย เยี่ยมได้เลย เส้นน้ำแน่นมาก สูตรยากเลย เอาเลยมันบานไปครับผม ไปครับ